ผมทอม ส่วนไอ้นั่นก็เจอรี่ คู่ปรับตลอดกาลของผม มันชอบขโมยชีสในบ้าน จนเจ้านายด่าผม แล้ววันหนึ่ง มันก็ยกพวกมาตีค่ายบางระจัน
โอ้โห
แกจะมากันกี่ตัวกันวะเนี่ย นั่นนั่นน่ะ ไอ้ที่ห้อยกระบี่อยู่อะแกจะไปตีกระบี่ที่ไหน
มาตีเกไงไอ้แมวโง่
ฮะนี่มันด่าใครวะเนี่ย
นั่นยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ พวกเรา ลุมมันเถอะ
วะไม่นะ ไม่
และตัวที่เด่นที่สุดในตอนนี้ก็คือ เจอรี่ตีกระบี่จ้า
โอ้ my god อย่าให้ฉันมี skin บ้างนะ ไอตีกระบี่ฉันจะตีไม่เลี้ยงเลย
จะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันจะเร็วไปไหนกำจัดหุ่นยนต์หนูได้จ้า
ภารกิจของเรากำจัดหุ่นยนต์หนู เฮ้ยนั่นหุ่นยนต์หนู เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ แกจะไปไหน แกจะไปไหนอือหือมันมันจุก มันจุก มันจุกด้วย มันจุกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 เปิด เปิด เปิดประตู เอาอ๋อ โทษที เราเปลี่ยนสวิตช์ไง แล้วก็นึกว่ามันอยู่ที่เดิม เราเปลี่ยนสวิตช์เป็นเปิดประตูอยู่อีกตรงนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันจะไปหาขบวนก่อนนะ เปิดประตู จะไปไหนนะจ๊ะไอ้หุ่นยนต์นั่นไง นั่นไง หุ่นยนต์ดูหุ่นยนต์ดูอื้อหือมันจะกระโดดอะไรกันนักกระดาแหมขอตีเลยเถอะหนึ่งแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขออีกตัวอีกตัวจะจับจับโอ้โหตรงนี้ตรงตรงตรงนี้อย่าจุกแน่จริงอย่าจุกตรงนี้สิวะละกูร่วง จะไปไหน จะไปไหน ขอตี ขอตีนิดนึง ขอตีนิดนึง ตอนนี้มันติด cooldown อยู่ เออ ให้ตายเถอะโรบินสันพารากอนชิดลมที่ฉันทำอะไรของฉันวะเนี่ย แล้วหายตัวเฮ้ยอยู่อยู่บนอยู่บนอยู่บนโอ๊ยจะลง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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้คุณยศไอ้คุณยศแกอย่าเพิ่งจุกตอนนี้อ้าววะ
ตอนนี้คุณจะต้องกำจัดหนูสามตัวค่ะ
เออแอบตรงนี้ก่อนอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เจ้าแมวบ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ไปดีกว่า
นี่
จอฉันว่าแมวบ้าเหรอนี่ทดลอง skill นิดนึง ออกแล้วจ้า
มาเลยไอ้เจอรี่ตีกระบี่แกจะไปไหนฮะไอ้เจอรี่ตีกระบี่โอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเหรอไอ้เจอรี่มามาโอ้ยกระโดดลงไปแล้วว่าแกจะไปไหนอือจุกจุกบันไดอีกจุกบันไดทำไมวะอือตีก็ว่าโว้ยอือกระโดดลงไปอีกแล้วกระโดดลงไปอีกแล้วไอ้เจอรี่ไอ้เจอรี่เอา what คือมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมันออกประตูไปแล้ว คืออะไรวะเนี่ย แกทำให้ฉันดูแย่มากเลยอะเจอรี่เอากระโดดไม่ขึ้นนี่เอาเอาชีสวางแกต้องวางชีสเดี๋ยวนี้นะไอ้เจอรี่ไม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 ่นี่แน่นี่แน่โอ้ยไอ้เจอรี่ขอตีเลยเถอะ เฮ้ยกว่าจะได้นั่นมีจุกด้วยคานก็จุกได้นะเด้อไป ไปหาเก้าอี้จรวดดีกว่าเก้าอี้จรวดอยู่ตรงไหนเอ่ยเอ้ยอยู่ตรงนี้โอ้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ต้องเหยียบตรงนี้ก่อน โอเค นั่งให้สบายนะจ๊ะเจอรี่เจอ ไปดูซิ มีใครมาเปล่า มีใครมาเปล่า โอ้ตรงนี้มีชีสหนึ่งก้อนนะ ที่มันทำตกไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน มา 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 มาแล้วจ้า ว่าไงไอ้ติ๊กกับวัด งงเลยแกเอ้ย นั่นนั่นมันเอาชีสไปแล้ว มันเอาชีสไปแล้ว อย่า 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 กลับมา กลับมา โอเค ขอตี กระบี่ กระบี่แกร้ายกาจมาก กระบี่แกร้ายกาจมาก สำนักไหนเนี่ย เฮ้ยเขาเลี้ยงซาหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ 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 อือหือขอ ขอ ขอสักนิดหนึ่งไอ้เจ้าตีกระบี่ โอ้ my god แกจะวิ่งไปไหน แกเป็นนักวิ่งกีฬาสีหรือเปล่าเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลยโอ้ยอีกจ้าโอ้โห กลับมา กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ ขอตีก่อน ขอตีก่อน แกจะคูลดาวน์เลยนักหนาวันนี้ไอ้ที่ตีนี่โอ้ย โดนกระบี่เลยแกเอ้ย สำนักเขาเหลียงซาน กลับมาเดี๋ยวนี้เออไม่ ไม่ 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 จะไปไหน จะไปไหน โอ้โห ยัดชีสกันเรียบร้อยแล้วเจอ
แน่จริงก็จับให้ได้สิเจ้าแมวโง่
คำโง่ๆสองคำก็โง่ไอ้เจ้าไอ้เบอร์ไอ้เบอร์เอ้ยไอ้เบอร์โอ้กระโดดไม่ขึ้นหนักตูด <laughs> เฮ้ยแมวตูดหนักตูดหนักแล้วฉันไปตักหัวแกหรือไงวะไอ้เจอรี่ตีว่าวรอครูดับอ้า เจ็บโอ้ my god กับดักที่ฉันวางไว้เมื่อกี้ <laughs> ไปต่อจ้าไปต่อเจอรี่เออ โดนสักทีเจอรี่ตีกระบี่ นั่งตรงนี้ด้วยนะเว้ยเออ รอรอรอต่อไปมีคนมามีคนมีคนมาช่วยนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวเธอไอ้เจอรี่เออ มันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะยิงอะไรกันนักกันด่าไอ้เจอรี่ตัวนี้ มันนี่เลยปล่อยเพื่อนผมเดี๋ยวนี้นะปล่อยเดี๋ยวนี้แล้วแต่แกสิ <laughs> แน่จริงแกก็มาช่วยถ้าแกอยากจะให้ปล่อย เจ็บไม่จำคือคนเจ็บแล้วทน คือฉันเอง <laughs> ไม่จำเลยวะว่ามันมีกับดักตรงนู้น <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห เล็บขอบโกไปเรียบร้อยแล้วตูเตอร์เนี่ยโอ้ยจะไปไหนอีกเนี่ย ไม่นี่เลยตีกระบี่ก็นั่งเงียบๆสิวะเออ เตอ ไหนพวกแกพวกแกอยู่ข้างบนพวกแกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอ๋อข้างบนมีชีสข้างบนมีชีส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกพวกแกพวกแกจะไปหมด ตก <laughs> ตกถัง what ตกถังอีกแล้ว ไม่ไม่เอา เครื่องทำความร้อนใครเอาเครื่องจากวัดเออเฮ้ยโอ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 ้ยแกอย่าทำอย่างนี้แกอย่าทำอย่างนี้มานี่เลยจ้าเจอรี่เจอรี่ตีกระบี่ตัวนี้นั่งหลายรอบแล้วต้องไปสักทีแล้วแหละ เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหมันลุมมันลุมฉันมันลุมฉันโอ้ บอกเลยตูดบาด เฮ้ยเฮ้ยเล็บขอบแตกแล้วจ้า อืมโอ้ยชีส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 เอาชีสคืนเอาชีสมาเอาชีสมาเออวางไว้ดีๆด้วยเจอรี่เอาเอาตัวตัวตัวนี้หลุดแล้วตัวนี้หลุดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อือ มานี่เลยจ้า เออทอมเปลี่ยนคืนบ้างเถอะ ฉันเดินไปแล้วเออไม่ได้จะเป็นโอ้อะไรจะกระทักกันหนาวะเนี่ยโอ้โหพอดีตูดไหมพอดี <laughs> เอ้ายัดชีสเรียบร้อยแล้วประตูเกิด เอาบ๊ายบายจ้าเจอรี่จ้า ไปแล้วตัวดึงไปแล้วตัวดึงนี่ขอหน่อยอ่ะ แล้วแล้วเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ไหนวะเก้าอี้อยู่ข้างบน รอก่อนนะขอขอมัดก่อน ขอมัดก่อนมัดตรงนี้ก่อนเลยจ้า โอ้โหตูดออก my gosh ความรู้สึกนี้ เจ็บจุดมากเดี๋ยวก่อนเธอเจอรี่แกจะไปช่วยเพื่อนเหรอแกจะไปช่วยเพื่อนเหรอไม่ให้ช่วยเว้ย แกจะไปไหน แกจะไปไหนแกจะไปเปิดประตูเหรอ แกจะออกประตูเหรอแกจะออกประตูเหรอแบบนี้ไล่นะแบบนี้ไล่นะ
ลงไปแล้วจ้า
แม่โอ้ย ตรงนี้นี่ ไออุ่นจากเครื่องทำความร้อนนี่มันชาเหลือเกิน โดนทุกดอกอะไรกันวันเดีย ไอ้สามตัวนี้เดี๋ยวเธอเออติดกระบี่กระบี่แกแน่นอนมากเลยอะจากไหนเนี่ยเขาเลี้ยงซ่อนหรือบูตึงฮะ มามาขอโดนขอขอขอไม่ใช่ขอโดนขอโดนเอาปัด ขอตกดีกว่า ตกตลอดเลยเดี๋ยวเธอพวกแก ทำไมประตูต้องเกิดตรงนี้ <laughs> เครื่องทำความร้อนนี่มันร้อนชาจริงๆ พวกแกพวกแกเอาไงพวกแกพวกแกจะไปไหนพวกแกจะไปไหนเออต้องตีโดนบ้างอะไรบ้างแล้วเออเอาสิเออเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปดีดีดีจะไปไหนกลับกลับมาจะกลับมา แม่ ร้อนตูดตลอดเวลาแล้วตอนนี้อุ่นตูดมากจ้ะนี่เน่ขอตีทีหนึ่งแล้วพวกแกจะไปเปิดประตูยาอ่ะยาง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 มายังมายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วพวกแกจะไปไหนพวกแกจะไปไหนออกมาดินี่นี่เนี่ยขอตีเลยกดตีเออเอากลับมาหน่อยแล้วตีอะจ้า bye bye เอาไงเอาไงหืมเจอรี่มีเก้าอี้ตรงนี้เป็นอ้าวแบบนี้เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยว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 เอ้ยขอตีก่อนขอตีก่อนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอือหือ เอาเอามันจะเปิดแล้วมันจะเปิดมันจะเปิดแล้วไม่ไม่เออตีเข้าไปตีเข้าไปติด cooldown ตอนตีทำไมไม่ชอบเลยรู้สึกตีไม่มัน <laughs> ตีไม่มัน โอ้ โอ้ย โอ้ย ทอมบอกหมดหมดเกมนี้ทอมขอพักตูดก่อนนะตูดไม่ไหวแล้ว <laughs> โดนทุกดอกเอ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว มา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 นั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้โอเค เหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียว เวลาใกล้หมดแล้วด้วย เออ ตัวเดียว ตัวเดียวในดวงใจ ตัวเดียวในดวงใจ ขอหน่อย ขอตัวนี้ เอาตัวนี้จับกลับมา ขอตีหนึ่งที bye bye จ้า รีบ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 ตัวที่สามตัวที่สามมัดเลย มัดเลย โอเค เรียบร้อย ในที่สุด ทอมก็อยากจะร้องไห้ <laughs> เล็บขบกับตูดผมอ่ะ ใครจะช่วยรักษา วีวาวีวาวีวา
ฉันโดนมันหนักเหลือเกิน โดนมันหนักเหลือเกิน ทั้งกับดักและเครื่องทำความร้อน เจ็บทั้งตูดและเล็บคอ จะมีใครใส่ยาให้ก่อนนอนไม่มี ก็ต้องเรียบแพ้ต่อไป